สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ไทยชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง พลังเงาชั้นสูง และมีประสบการณ์การทำนายมากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์หมอดูอันดับหนึ่งจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงก่อนว่า การทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกท่านก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกท่านที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโงเ่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป การใช้คำพูดที่แตกต่างกันออกไป การใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละท่านที่เกิดในวันนี้ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์หมอดูอันดับหนึ่งก็จะทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบให้กับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Six of Sticks ไพ่ใบที่สอง The Cult ไพ่ใบที่สาม Knight of Goblet Flowers ไพ่ใบที่สี่ Knight of Holy Water ไพ่ใบที่ห้า Six of Goblet Flowers ไพ่ใบที่หก Queen of Knives ไพ่ใบที่เจ็ด Ace of Sticks ไพ่ใบที่แปด Eight of Goblet Flowers ไพ่ใบที่เก้า Five of Cups และไพ่ใบที่10ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ King of Knives เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้ก็คือตัวคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานเป็นอย่างสูงนะครับ จะมีชื่อเสียงเกียรติยศได้รับความเจริญก้าวหน้า สมกับที่เพียรพยายามมานะครับ ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ทำงานมีฝีมือในเดือนนี้ หรือมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่ามีความก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จสูงสุดเรื่องหน้าที่การงานแน่นอนนะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตนะครับ ลักษณะผิวขาวท้วมร่ำรวยมีอำนาจ เป็นเจ้าคนนายคน ไม่เช่นนั้นจะเป็นลักษณะชายชาวต่างชาตินะครับ ที่มีอายุมากกว่าคุณนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี ไม่ขาดการอุปถัมภ์ช่วยเหลือแน่นอนนะครับ ดวงมักจะมีผู้ชายอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณในเดือนนี้นะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอีกคนหนึ่งเป็นชายหนุ่ม ผิวขาวท้วมเช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี และถ้าตัวคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทก็จะมีแต่ความรักความจริงใจมอบให้กับตัวคุณ และถ้ายิ่งมีพี่น้องเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายด้วยนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีปัญหาการขัดแย้งกันพี่น้องเพื่อนสนิทมีแต่ความรักความจริงใจมอบให้กับตัวคุณนะครับ บุตรหลานบริวารเด็กๆสามารถอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องการเงินซึ่งกันและกันได้ในระดับปานกลาง ไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ต่อกันนะครับ ก็เรียกว่าพึ่งได้นะครับ การเงินของตัวคุณในเดือนนี้เอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือจากใครมักได้รับความช่วยเหลือนะครับ ไม่ขาดการอุปถัมภ์แน่นอนนะครับ ได้เงินมาจากการทำงานก็ควรจะแบ่งทำบุญบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะต่อบุญในเรื่องของการเงินการทองตัวคุณต่อไปโดยที่คุณไม่เดือดร้อนนะครับ ก็จะช่วยได้แล้วก็ทำให้การเงินราบรื่นหรือว่าดีขึ้นได้นะครับ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอีกคนหนึ่งลักษณะผิวขาวบางนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีอีกคนหนึ่ง และยังแสดงว่าถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้หญิง หรือมีญาติผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับ สามารถช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองได้ดีในระดับปานกลาง ไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ และถ้าตัวคุณมี ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ในวงงานเป็นผู้ชายนะครับ ก็จะมีการถกเถียงด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเป็นประจำ หรือผู้ใหญ่อารมณ์เสียง่ายในบางครั้งคุณก็ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ แล้วก็เอาใจผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในวงงานที่มากขึ้น การขัดแย้งด้วยเรื่องจุกจิกในบางครั้งเนี่ยจะได้ลดน้อยลงหรือว่า จะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ และจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคต ลักษณะผิวดำแดงรูปร่างอวบนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ขอให้เปิดใจรับฟังนะครับ และคุณจะมีโชคเรื่องงานใหม่เข้ามาให้ทำในเดือนนี้ เช่นไปสมัครงานก็ได้งานใหม่ทำ หรือว่าอยากจะหยิบจับธุรกิจใหม่ๆ ในเดือนนี้ก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำได้ดีนะครับ ควรเป็นธุรกิจการงานที่คุณถนัด ใจรักใจชอบและสามารถทำเงินให้กับตัวคุณพอที่จะ เลี้ยงชีพได้ผ่านไปในแต่ละเดือนหรือผ่านไปในแต่ละปีได้ด้วยนะครับ ก็จะสามารถทำงานใหม่นั้นได้ต่อไป หรือบางคนไปสมัครงานก็ได้งานใหม่ทำนะครับ แล้วก็มีเงินเดือน เพียงพอที่จะ ใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือในแต่ละปีได้นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่า สมัครงานใหม่ได้หรือว่าเริ่มต้นทำงานใหม่ได้ดีในเดือนนี้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร และการเงินของตัวคุณนะครับ ก็จะมีเงินเก็บสะสมเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กว่าเดือนที่แล้ว เพราะจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนตัวคุณเป็นอย่างดี หรือถ้ามีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนัก หรือว่ามีญาติห่างๆเนี่ยนะครับ จะสามารถช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดี มาก ไม่เกิดการขัดแย้งและผลประโยชน์ต่อกันนะครับ ความขยันขันแข็งจะช่วยทำให้คุณมีเงินเก็บสะสมเพิ่มมากขึ้นกว่าความขี้เกียจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่อดตายแน่นอน แล้วก็ยิ่ง มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน บางคนจับธุรกิจการงาน หลายอย่างในเวลาเดียวกันได้ ก็เลยทำให้มีเงินเก็บมากขึ้นกว่าหยิบจับแค่ธุรกิจการงานเดียวนั่นเองนะครับ และยังแสดงว่าสุขภาพในอนาคตของตัวคุณให้ระวังโรคปวดศีรษะโรคเครียดคิดมากนอนไม่ค่อยจะหลับนะครับ ก็ต้องมองโลกในแง่บวกอย่าไปคิดมากเกินความเป็นจริงอย่าไประเบิดอารมณ์ออกมาใส่บุคคลภายในบ้านในครอบครัว แม้ก็จะทะเลาะกันบ่อยมากคือระวังอารมณ์ตัวคุณเองนั่นแหละถ้าคุณพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอไม่ ใช้อารมณ์ในบางครั้งเนี่ยนะครับปัญหาการทะเลาะจะได้ไม่เกิดขึ้นหรือจะได้เกิดขึ้นลดน้อยลงมากที่สุดนั่นเองนะครับระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเรือนชำรุดหรือว่าพังเสียหายในเดือนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับอาจจะมีเรื่องต้องต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องที่ต้องคิดหนักนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยอะไรๆก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงินจะดีกว่าเดิมแน่นอนขอให้คุณต่อสู้ใช้ความพยายามอย่าไปคิดมากแล้วก็มีความอดทนก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็สนุกสนานร่าเริงแล้วก็มีแต่ความสุขแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเคร่งเครียดหรือว่าซีเรียสกับชีวิตนั่นเองนะครับใช้ชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันให้มากที่สุด อย่างเหมาะสมดีที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษานะครับทำนายว่า จะสอบติดสอบผ่านหรือว่าประสบความสำเร็จ สูงสุดในเดือนนี้เช่นทำคะแนนสอบได้ดีมากเกียรตินิยมหรือว่าสอบติดสอบผ่านนั่นเอง นะคะมีแค่ยากแค่หนึ่งวิชานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนด้วยความสนุกอย่าไปเรียนด้วยความเครียด ก็จะสามารถผ่านผลการเรียนในเดือนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ครูผู้ชายและครูผู้หญิงอาจจะดุไปบ้างในบางครั้งก็ต้องเอาใจให้มากขึ้น การถกเถียงในเรื่องจุกจิกเล็กน้อยจะได้เกิดน้อยลงหรือจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับโดยทั่วไปงานกลุ่มอะไรก็ถือว่าได้รับความร่วมมือเป็นที่ปรึกษาดีจึงทำให้ทีมเวิร์กสามารถดำเนินต่อไปได้อย่าง ราบรื่นและมั่นคงนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่า ตัวคุณจะสามารถเอาชนะใจคนรักได้ดีนะครับถ้าตัวคุณทำตัวให้เป็นคนที่ทำงานเก่งหรือว่าเรียนเก่งนะครับเพราะคนรักเนี่ยชอบคนที่มีลักษณะเป็น working woman หรือ working man นะครับที่ พึ่งพาตัวเองได้แล้วเก่งพูดเก่งฉะฉานทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ย ต้องพัฒนาในเรื่องของความเก่งการยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้อย่างมั่นคงสง่างาม มีมนุษยสัมพันธ์ดีเสน่ห์คุณก็จะมาแน่นอนแล้วก็สามารถเอาชนะคู่แข่งเรื่องของความรักได้ดีด้วยก็เรียกว่าเดือนนี้ ไม่ว่าจะมีคู่แข่งเรื่องความรักอะไรมาเนี่ยคนรักก็รักคุณมากกว่ารักคนอื่น ในท้ายสุดอย่างแน่นอนก็เรียกว่า มีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งเรื่องความรักอย่างแน่นอนนะครับ เดือนนี้นะครับคุณจะมีโชคเรื่องความรักนะครับกับเด็ก กับชายหนุ่มนะครับชายหนุ่ม อายุรุ่นราวคราวเดียวตัวคุณนั่นแหละลักษณะผิว ขาวบางนะครับ เข้ามามีความรักกับตัวคุณในอนาคต แต่ถ้ามีลักษณะแบบนี้เข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องระวังว่าเขาจะมีเจ้าของแล้วด้วยนะคะเป็นควีน ผิวดำอวบเข้ามาแย่งความรักไป เพราะฉะนั้นอย่าไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือว่าต้องดูให้ดีก่อนนะคะเพราะตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้หรอกเขามีแฟนแล้วอะแต่สุดท้ายคุณอาจจะมารู้ความจริงทีหลังก็ได้ก็เลยมีความรู้สึกว่า ดูยังไม่ดีฉันตรวจดูให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วพยายามมองหาคนโสดอยู่ดีสุดนะครับ เราก็จะมีผู้ชายเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับลักษณะผิว ดำท้วมกำยำล่ำสัน ดูแข็งแรงตัวใหญ่นั่นเองนะครับเป็นโสดอยู่ผู้ชายคนนี้ดำท้วม แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไปเพราะว่าคุณน่ะตัดสินใจบอกเลิกกับคนรักใหม่ด้วยตัวของคุณเองนะครับ เพราะว่าไปกันไม่ได้ด้วยแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยด้วยแล้วคุณก็ใช้อารมณ์บ่อยด้วย กับผู้ชายคนนี้หรือว่าไปกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังคำพูดตนเองพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอไม่ใช้อารมณ์ไม่ตัดสินใจบอกเลิกกับ ผู้ชายคนนี้หรือคนใหม่ๆที่เข้ามาปัญหาการเลิกก็จะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันจะมาจากอารมณ์ของคุณเองแล้วผู้ชายคนนี้เวลาทะเลาะกันนะคุณก็จะไม่ยอมแพ้ด้วย เขาก็จะไม่ยอมแพ้คุณก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้มันก็เลยทะเลาะกันบ่อยมากแล้วไม่ใช่เนื้อคู่แท้ด้วยไงเข้ามาแวบๆแล้วก็ผ่านพ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีดำทวมเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ค่อยดี นะครับขาวบางเข้ามาก็ไม่ค่อยดีผู้ชายนะครับ ก็คือมีรักซ้อนหรือว่าถ้าเป็นดำทวมก็เป็นโสดอยู่แต่ก็ไปกันไม่ได้ ก็เรียกว่ายังไม่ใช่อาจจะเข้ามาแวบๆแล้วก็ผ่านพ้นไปก็ต้องดูให้ดีด้วย ไม่ต้องไปซีเรียสหรือว่าจริงจังมากกับผู้ชายสองคนนี้นะครับ พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอการทะเลาะหรือการเลิกจะได้ไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้เพราะฉะนั้นระวังคำพูดแล้วก็การใช้อารมณ์ของตัวคุณเองแล้วก็ไม่ควรจะนำเรื่องเครียดมาบ่นให้คนรักฟังในเดือนนี้คนรักจะไม่ชอบคนที่ซีเรียสหรือว่าจริงจังกับชีวิตคนรักชอบคนที่มีแต่ความสุขสนุกสนานร่าเริงยิ้มเก่งนะครับก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้ คนรักเห็นด้วยเสน่ห์คุณก็จะมานะครับ ไม่งั้นคนโสดก็จะเป็นโสดต่อไป หรือว่าขาดเสน่ห์ก็ต้องยิ้มเก่งพูดเก่งแล้วก็อ่อนโยนมันทักแชทมันจีบก่อนเสน่ห์ก็จะมาแน่นอนกว่ามัวแต่เงียบแล้วก็นิ่งเฉยแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำตัวให้เก่งเรื่องการงานหรือว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องการงานให้กับคนรักได้ด้วยก็จะดีเพราะคนรักจะชอบคนที่ มีสมองเรื่องการงานการเรียนนะครับก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมา เสน่ห์ก็จะได้มากขึ้นหรือว่าชนะใจคนรักได้นั่นเองนะครับ มีผู้ชายเข้ามาอีกคนนึงลักษณะผิวขาวท้วมร่ำรวยมีอำนาจเป็นเจ้าคนนายคนนะครับแม้ฉะนั้นสตรีนะครับคุณจะได้เจอชาวต่างชาติต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกล ที่ไม่ใช่คนบ้านใกล้หรือว่าไม่ได้เกิดในจังหวัดเดียวกันเข้ามานะครับ ถ้าผู้ชายคนนี้เข้ามาก็ช่วยเหลือเรื่องการงานได้ดีแล้วก็ อาจจะเข้ามาติดต่อเรื่องการงานนะครับแล้วเกิดเป็นความรักขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นโสดอยู่แล้วไม่ได้หลอกลวงอะไรก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีเข้ามาอีกคนนึงลักษณะผิวขาวท้วมเป็นผู้ชายนะครับ ชายหนุ่มคนนี้ จะอายุอ่อนกว่า ขาวท้วมคนแรกที่บอกไปนะครับ ถ้าชายหนุ่มคนนี้ก็โสดอยู่ขาวท้วมเนี่ยนะครับไม่ได้หลอกลวงอะไรก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปได้นะครับแต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับก็อย่าไปคบซ้อนเลือกคบทีละคนดีที่สุดจะได้ไม่เกิดปัญหา การเข้าใจผิดกับคนรักหรือแฟนในปัจจุบันนั่นเองนะครับ คนรักในช่วงนี้รักใครชอบใครคนรักเอาใจเก่งมากคนรักพูดจาอ่อนโยนดี คนที่เป็นแฟนกับคุณอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเป็นผิวขาวอะไรพวกนี้ผู้ชายผิวขาวเนี่ย ขาวท้วมเฉพาะขาวท้วมนะไม่ว่าจะร่ำรวยหรือว่าฐานะปานกลางก็ตามเขาก็จะเอาใจคุณเก่งมากรู้จักพูดจาอะไรเงี้ยปัญหาการทะเลาะก็จะน้อยแต่ถ้าเป็นผิวขาวบางผู้ชายผิวขาวนะครับ ก็จะอาจจะเอาใจไม่ค่อยเก่งเท่ากับผู้ชายผิวขาวท้วมที่เข้ามานะครับ แล้วยังเกิดปัญหารักซ้อนด้วยถ้านอกนั้นถ้าขาวท้วมก็จะดีมากกว่าเพราะฉะนั้นก็มองหาขาวท้วมแล้วก็ลองศึกษาดูใจกันไปก่อน ก็ดีมากนะครับสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนผู้ชายนะครับคุณจะมีโชคเรื่องความรักกับควีนผิวดำอวบนะครับ ควีนผิวดำอวบคนนี้ตอนแรกเธอก็เป็นโสดอยู่นะครับ แต่ตอนหลังก็จะมีผู้ชาย ผิวขาวบางเข้ามาแย่งความรักไป หรือว่าเจอมือที่สามนั่นเองก็เลยเกิดอุปสรรคเรื่องความรักนะครับ คือเธออาจจะไปชอบคนอื่นในภายหลังนะคะวิธีแก้ไขคือคุณก็ต้องแต่งตัวทันสมัยดูดีตลอดเวลา ช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองได้ในบางครั้งอย่าขี้เหนียวเพราะว่าบางทีคนรักก็ชอบคนที่แต่งกายดูดีดูมีฐานะพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ ใจดีใจสปอร์ตช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองได้ในบางครั้งเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยมากกว่า 80% ต้องการผู้ชายที่ มั่นคงมีฐานะดีพอจะช่วยเหลือเรื่องการเงินได้บ้างไม่ใช่ว่าพึ่งเรื่องการเงินการทองไม่ได้เลยหรือว่าขี้เหนียวนี่ก็ไม่ไหวมันก็เรียกว่าต้องรู้จักเป็นฝ่ายให้บ้างเสน่ห์ถึงจะมาคุณถึงจะเอาชนะใจ ควีนผิวดำอวบที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตได้แล้วก็ ควรที่จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องการงานได้ดีหรือว่าทำตัวให้เรียนเก่ง เพราะสิ่งนี้พูดเก่งเรียนเก่งทักแชทเก่งจีบเก่ง ก็ทำให้เอาชนะใจคนรักได้มากกว่าที่คุณมัวแต่เงียบหรือนิ่งเฉย หรือไม่พูดอะไรเลยหรือไม่แสดงความเก่งกาจออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้มากถึงจะเอาชนะคู่แข่งเรื่องความรักได้นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีหญิงคนใหม่เข้ามาโดยตรงนอกเหนือจากที่กล่าวไปนะครับ แต่เดือนนี้รักใครชอบใครก็ยังไม่มีการเลิกลากันไปหรอกนะครับยกเว้นถ้ามี ชายผิวดำท้วมเข้ามาเนี่ยก็ต้องเลิกแน่นอนเพราะไม่ใช่คู่แท้ นะคะอาจจะเข้ามาแวบๆแล้วก็ผ่านพ้นไปนอกนั้นก็ยังคบกันได้อยู่แล้วก็ต้องแก้ปัญหาตามนี้ ก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นด้วยดีนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ